สวัสดีค่ะ srinakheland แปดเก้า นะคะ วันนี้ศรีนาคีมานำเสนอที่ดินติดทะเลแปลงที่สวยที่สุดอีกแปลงนะคะ แปลงนี้ก็จะมีเนื้อที่อยู่ สาม ไร่ สาม งาน ตั้งอยู่ที่หาดบางเสร่ค่ะ ตำบลบางเสร่ อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ น้ำทะเลสวย ใสสะอาด
ค่ะ
ลมพัดก็เย็นสบายนะคะ ไม่แรงมาก อากาศดีมากๆเลยค่ะวันนี้ ที่ดินก็อยู่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ที่ลูกศรชี้ ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีถนนขั้นหน้าหาดนะคะ ด้านหน้า ยาวติดถนนนะคะ สามสิบห้า เมตร ด้านหลังก็ สี่สิบห้า เมตรค่ะ ความลึกของที่ดินแปลงนี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรด้วยกันนะคะ ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ รายล้อมไปด้วยโรงแรม สามดาว ห้าดาว แล้วก็มีร้านอาหารเยอะแยะไปหมดนะคะ สนใจดูที่ดินแปลงนี้ติดต่อศรีนาคี เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สี่ แปด แปด สี่ แปด แปด นะคะ ขอบคุณค่ะ